โอเคนะครับผมก็ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DRI Gamer ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ ไม่ได้มาทำอะไรพิเศษนะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ต้องอ่านหนังสือสอบแต่เพราะว่าสอบกลางภาควันสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้ซึ่งสอบวิชาคณิตเพิ่มเติมแล้วก็อังกฤษสื่อสารแล้วก็เสริมทักษะ แต่วันนี้เป็นวันคริสต์มาส และเราจะพลาดคอนเทนต์คริสต์มาสได้ยังไงโอเคตอนนี้ก็เราจะมาแต่งตัวแบบ คริสต์มาสละกันนะ แต่ว่ามีงบ18 Robux มาดูกันดีกว่า18 Robux จะได้อะไรบ้างนะเฮ้ย นี่ไงเฮ้ย มันก็เฟี้ยวอยู่นะนี่ตรงนี้ละกัน นะในราคา5 Robux แล้วก็จัดเลยต่อมาเป็นกางเกง เฮ้ยน่ารักเฮ้ย ไม่ธรรมดาแต่งตัวคริสต์มาสในงบ10 Robux ไม่เรายังเหลืออีก8เรายังเหลืออีก8อีก8เราจะซื้ออะไรกัน เฮ้ยไอ้แมวตัวนี้น่ารักใช่เลย นี่เลยนี่เลย โอเคในเมื่อ เราแต่งตัวเป็นคริสต์มาสขนาดนี้นะทุกคน การที่เราแต่งตัวแบบเอ้ยเราแต่งตัวเป็นคริสต์มาสนะเข้าธีมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสพอดีนะผมก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะกับวันคริสต์มาสรวมถึงตัวกูเองด้วยนะ เย่สรุปอวยพรใคร ก็วันนี้ก็มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Snowball Battle นั่นเองนะมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะจริงๆผมเคยเล่นแล้วนะแต่ว่า อะไรล่ะก็เคยเล่นแล้วโอเคไปเล่นกันเลยดีกว่านะคือวิธีการเล่นแบบนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็แค่ กลิ้งลูก snowball นะให้ไปกระแทกหน้าไอ้พวกเสลอแดกนะที่มันวุ่นวายกับเรานั่นเอง อย่างเช่น ไอ้คนนี้เนี่ยที่ชื่ออะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกเลยไม่ทันทำกูให้เลยเน็ตที่เสลอแดกที่สุดของปีนะไฟฟ้าบ้านกูเองนะทุกคน เฮ้ยฉันอัดคลิปอยู่นะ แล้วก็กลับมาอีกแล้วนะทุกคนหลังจากที่เน็ตเราหมุนตริ้วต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 ิ้วไปนานเหลือเกินนะเป็นเฮียคนนี้คนนี้หันหลังหันหลังทำไมเอา โอ้ยอีเน็ตเฮียโอ้ยเอาค่าได้เฉยเลยอ๋อเน็ตเน็ตเน็ต เอาเดินตกเองเหมือนมีระบบ AI นำทางทำไมเนี่ยฮะเฮ้ยตรงนี้มีทางเด้งถ้า เราให้มันเด้งล่ะ ปึ๊บอ่ะยิงเปรี้ยง ปึ้งเต็มเต็ม เฮ้ยแกเพิ่งเกิดเหรอฮะ คิดแกเข้ามาแกจะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอเอ้าไปโดนไฟลวกเธอนี่แน่ออกไป อุ้ยทำยิงไฟฟ้าอะไรใส่กูฮะ ใครมันเลี้ยงลูกไฟฟ้าอะไร เป็นบ้าเป็นเทพเจ้าทอ โอ้ยใครทำร้ายเพนกวินฮะรู้ไหมมันเป็นสัตว์สงวนนะพวกแกนี่มันโง่จริงๆกล้าดิ่งมาทำเพนกวินเอ้า ลูกบอลกูหายไปไหนโอ้เน็ตเหี้ยแรดจริงๆอ่ะ ใครมาช็อตตูด เพนกวินฉันจะปกป้องแกเองนะจากอีพวก คนโหดร้ายพวกนี้ นี่แน่เสลอ ใครมายิงลูกอะไรใส่ฮะลูกโลกแกรู้ไหมครับพรุ่งนี้ฉันเนี่ยมีสอบคณิตเพิ่มนะฉันต้องมานั่งอัดเกมเพราะนี่พวกนี้มันโอ้ยคิดว่าแต่งตัวเป็นคริสต์มาสเหมือนฉันแล้วฉันจะเป็นมิตรกับแกหรือไงฮะนี่ออกไปฮะฉันมีเป้าหมายเอ้า มึงมาทำอะไรลูกบอลกูเลยฮะกูยืนเลี้ยงกูมาตั้งนาน อีลูกบอลแสงเนี่ยเสถอ เฮ้ยลูกอะไรเล็กๆฮะ อุ้ยอันนั้นตรงนั้นมีน้ำยาอะไรด้วยนะกล่องสีเขียวโอ้ยเนต เก็บกันไม่สน เฮ้ยSkibidi Toilet เอ้าตกโลกตายนี่แน่ โอ้ตายจังโชคร้ายจังเลยนะเดี๋ยวฉันจะส่งเคราะห์ความโชคร้ายของนายให้ ทำลูกบอลฆ่าน่ะนี่พวกแกน่ะเอานี่กินเถอะนี่ถ้าไม่หมุนเนี่ยคงจะเทพเก็บ3ที่เป็นคิวเป็นโรคจิตใช่ไหมฮะแกเป็นคนโรคจิตใช่หรือเปล่าฮะชอบจำจี้จำชัยเป็นโรคจิตจำคิดจำทำนี่ย้ำสู้ย้ำอะไรฮะออกไป อีปีบ้านี่เนี่ยหลบได้จ้ะโง่ ดูนะฉันกระโดดหลบตรงนี้อ่ะไม่ผ่าน พวกแกเต็มตัวตายได้เลยนะ มาแล้วฉันปล่อยลูกบอล ปึ้ง กระเด็นกระเด็นแบบไปให้ไกลๆ ไอ้อีนี่มาอีกแล้ว อีตุ๊กตาแอนนาเบลออกไป ใจเย็นนะคุณนะโอ้ยแล้วใครมาเกิดชนกูเนี่ยอ้าว Skibidi Toilet โดนพลังผีโดนพลังผีส้วมมาสิงสถิตนะกูกลับไปจากโคกแล้วเกือบลงเอง นี่นะขายาวนักเหรอฮะแก อีตัวเตี้ยนะมันเม็ดเยอะอ้อ ขอบคุณนะที่ช่วยฉันหลบจากอีคนแคระนี่ได้นะมันเป็นโรคจิตนะเอ้ยหลบอ้ายไม่หลบหลบไม่ได้ใครปล่อยพลังไฟฟ้าสกุยให้กูรู้นะหลายรอบแหละ เอาอีนี่มึงนี่เองอีชมพูอ๋อ อ๋อห้อยกระเด็น กูตายคุณเป็นเด็กขี้แค้นเหรอครับ โอ้ยยังมาทำฉันนะไอ้นี่โอ้ยแกคิดว่าแกเป็น snowman หรือไงฮะแกมาป่าอยู่นั่นแหละคุณเป็นเด็กขี้แค้นเหรอฮะฉันฆ่าแกครั้งเดียวแกเอาฉัน โอ้ยอีเหี้ยกูจะเกิดใจเย็นนะขอวอนทุกคนอย่ามาลุมโอ้ยมีแต่พวกเด็กขี้แค้นแล้วติดจรวดบินระเบิดตู้มเป็นนาซานี่ อีขายาวนี่ออกไปนะเราต้องซุ่มซุ่มซุ่มเราทำการซุ่มนะโอ้ยอีหลบได้โอ้ยตัวแค่นั้นนี่เอานี่ไปแดกรำคาญวุ่นวายจริงๆโอ้ยคนแค่อีกแล้วแต่คนแค่เดี๋ยวรู้ไหมฉันเป็นคนคอนนะฮะฉันไม่มีปืนนะฉันมีก้อนหินนะหลบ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 หรือตกเนี่ยงง ยังไม่ตายยังอยู่ อีอินนี่เป็นคนขี้แค้น โอ้ย อ๋อแล้วบินรัวๆเลยบินซ่าระเบิดฉันไม่ได้เป็นคนแค้นพวกแกนะฉันเป็นคนคอนนี่แน่ อีนี่เป็นโรคจิตโอ้ยให้มันปล่อยพลัง Skibidi ใส่กูอีกแล้วเนี่ยสปีดดับแล้วตายตายแบบไม่ตกกิ่งนักชิมให้พวกมึงให้เดี๋ยวเจอกูแน่เดี๋ยวเรากูซุ่มก่อนนะพวกมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่มึงรอก่อนกูแอบซุ่มอีทีแล้วก็ตกลงมาเฮ้ย ใครมาปล่อยพลังลูกลมอะไรฮะฉันหลบได้ฉันเก่งนะตายไปเลยแกนะเราปล็อกเป้าหมายนะเป้าหมายโอ้ยไอ้ใครปาน้ำหมึกใส่กูตาบอดตาบอดมองไม่เห็นเลยติดสถานะโดนตามันบอดนะรู้ไหมฮะออกไปออกไป อีนี่ไม่รู้เรื่องมันโดนตามันบอดนะฮะแกน่ะอุ๊ยทุกคนครับผมบูลลี่ว่าเน็ตผมกากจริงๆเน็ตผมมันไม่ได้กากนะ แต่ว่ามันเป็นอะไรของมันไม่รู้มันแค่ทรพีกันเวลาที่เราอัดคลิปไปเฉยอีนี่นั่ง Skibidi Toilet มาอีกแล้วออกไปมึงอีกแล้วนะอีกคนแคะรู้ไหมฉันเป็นคนคอนนะตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นคนแคะนะบ๊ายบายโชคดีตกไปเลยแกไม่รอดแน่เฮ้ยพวกนี้ เพนกวิน แกมาเดินดอกแดกดอกแดกอะไรฮะนี่รู้ไหมที่มันที่เป็นที่ของใครฮะอีเด็กขี้แค้นอ้า ไม่ โอเคเอาละคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะคือถ้า200 sub ได้ก่อนปีใหม่เนี่ยจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยไปละสำหรับคลิปนี้ลาก่อนเอ้ยพวกแกโอ้ยโดนพลังอะไรเนี่ยรอย ลูกใหญ่ไหมเออ อุ้ยตายเลยไอ้ควาย